ฟ้า ครามสวยงามกระจ่างทางสวรรค์ร่วมกันสร้างบุญ กฐินกาลทานเกื้อกูลมหากุศลในเล่า เท่าเทียมปีนี้ น้อมใจยกมือวันทาก้มกราบฟ้าถึงสวรรค์พิมาน เป็นสักขีเป็นพยานขออธิษฐานทำกฐินทั่วแดนเป็นมิ่งสี ตระกูล บุญคำจุนซาบซึ้งสานใจ ดอกบุญกฐินวิไล วาววับอยู่ คู่งามเหลือ หา บุญไหนไหนมาเปรียบเทียบบุญกฐิน บุญใดไม่เหมือน บริสุทธิ์สดใสไม่เลือนเมื่อได้ยินเสียงเพลงนี้รีบมา
คณะกฐินกองทุนทั่วไทยเนาะ ห้าพัน วัด ของหลวงพ่อธัมมชโยได้มานอบถวายเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของวัดแห่งนี้ซึ่งวัดแห่งนี้ไม่ได้รับกฐินมาสองปีแล้วพอดีว่าอันนี้มีโอกาสที่ดีอาตมาได้นำคณะสงฆ์ได้ปรารภว่าขอได้กฐินสักกองหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าปลื้มเป็นอย่างยิ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับกฐิน จากหลวงพ่อในครั้งนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการทอดกฐินนี้ก็ส่วนปัจจัยรายได้นั้นก็จะนำไปสมทบในทุนสร้างเสนาสนะคือเป็นอาคารหอฉันหอฉันของวัดตอนนี้ก็ยังไม่มียังกำลังรวบรวมปัจจัยเป็นทุนทรัพย์ก็มีโอกาสดีนะคณะกฐินกองนี้เป็นกองแรกเป็นกองเริ่มต้นตอนนี้ก็จะจัดเป็นทุนไว้พอได้งบประมาณที่จะเริ่มก่อสร้างได้ก็จะเริ่มไปก็ทางวัดก็ขอบุญบารมีของหลวงพ่อที่ได้เมตตาช่วยเหลือในวัดแห่งนี้ได้นำกฐิน ห้าพัน วัดมาทอดในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณนาของหลวงพ่อจงมีความสุขความเจริญเป็นที่พึ่งของญาติโยมและก็ขอบุญบารมีของท่านมีอายุยืนนานได้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของญาติโยมมหาอุบาสิกาทุกท่านได้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะขอให้เจริญด้วย
หา บุญไหนไหนมาเปรียบเทียบบุญกฐิน บุญใดไม่เหมือน บริสุทธิ์สดใสไม่เลือนเมื่อได้ยินเสียงเพลงนี้รีบมา